สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้นะครับมาต่อกันด้วยล้อแฟชั่นนะครับคลิปที่สองนะครับของวันนี้นะนะครับคลิปนี้นะครับมาเอาใจยุคโควิด สิบเก้า นะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของเวสปอร์ตนะครับผมตัวนี้ล้อพร้อมยางผมขายอยู่แค่หลักพัน นะครับประมาณ หกพันห้าร้อย ผมขายนะชุดนี้เอางี้ดีกว่านะครับเป็นล้อของเวสปอร์ตนะนะครับสกรีนเลยนะครับเวสปอร์ตนะครับ เอส เอ เจ็ดสิบ นะครับตัวนี้นะครับชัดเจนนะครับติดอยู่กับยาง Thunder นะครับผมฝานะครับตัวนี้ผมเชิญมากับคุณลูกค้าฝาเขาไม่มีแต่ไม่เป็นไรท่านซื้อล้อซื้อยางไปเนี่ยไปหาซื้อฝาใน Lazada ก็ได้นะครับผมฝาล้อซิ่งทั่วไปเยอะแยะนะครับราคาไม่กี่ร้อยบาทนะครับแต่อันนี้คือผมขายยกชุดแบบนี้เลย หกพันห้าร้อย บาทเอาไปใส่ขำๆนะครับล้อตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเบิกมานะครับตอนแรกเนี่ยความยางถ้าเป็นยางใหม่เลยนะต้องมีหลักหมื่นขึ้น นะครับตอนนี้ก็เป็นยางมือสอง นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้ล้อซิ่งในงบประมาณไม่แพงนะครับใส่เบื่อก็เปลี่ยน นะครับผมเคยเจอลูกค้าบางท่านนะครับ ไม่ค่อยเน้นของใหม่นะครับเพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบเปลี่ยนล้อไปเรื่อยสามเดือนเปลี่ยนแล้วสี่เดือนเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกได้นะครับผมซื้อไปถึงเวลาก็เทิร์นล้อใหม่ไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับหลังล้อมีบอกอะไรเรา นะครับหลังล้อ นะครับผมอ่าก็จะเป็นสเปคเขาจะสกรีนไว้เลยนะครับสี่รูหนึ่งร้อย นะครับผมสี่รูหนึ่งร้อยนะ นะครับแล้วก็มีอะไรบอกเราอีกนะครับผมตัวนี้ offset บวกสี่สิบนะครับสิบเจ็ดคูณเจ็ด นะครับผมก็คือพูดง่ายคือล้อ ขอบสิบเจ็ดกว้างเจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็ offset สี่สิบนะ offset สี่สิบตรงนี้บางล้อนะครับไม่มีสัญลักษณ์บวกอันนี้เขียนสัญลักษณ์บวกไว้นะครับค่า offset ส่วนใหญ่ให้เข้าใจกันได้เลยนะครับว่าเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับค่านี้ถ้าเข้าใกล้เลขศูนย์นะครับผมอ่าล้อจะยิ่งอะไรนะครับผมล้อจะยิ่งหุบนะครับหุบหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับถ้าเกิดล้อยิ่งเข้าใกล้เลขศูนย์นะครับล้อจะยิ่งยื่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไกลศูนย์ล้อจะหุบเข้านะ นะครับเรื่อง offset นี้ผมก็บอกไปหลายรอบนะครับผมเวลาลูกค้านะครับใช้ในการเลือกล้อแฟชั่นนะครับเวลาท่านใส่ล้อเดิม นะครับอยากได้ล้อยื่นๆหน่อยอย่างแรกเลยนะครับผมแนะนำท่านก็ต้องรู้ก่อนว่าล้อเดิมของท่านเนี่ย offset เท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ท่านก็ไปหาล้อนะครับที่มัน offset นะครับใกล้ศูนย์มากกว่าล้อเดิมของท่านล้อมันก็จะยื่นออกมาแล้วนะครับผมวิธีดูง่ายๆแค่นี้เองนะครับหน้าร้านเราเป็นแจ้งสีขาวแดง นะครับตอนนี้ก็ตอนเย็นนะครับผมร้านเราอยู่พระรามสองบางขุนเทียนอยู่แถวถนนเทียนทะเลนะครับเลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด สองร้อยเมตรไม่ต้องเข้าซอยนะครับช่วงนี้ยุคโควิดนะครับไปไหนมาไหนลำบากมีล็อกดาวน์ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาผมก็มีบริการจะส่งต่างจังหวัดนะวันนี้ก็มีส่งของไปสองชุดนะครับก็ไปให้กับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับชุดหนึ่งน่าจะไประยองอีกชุดหนึ่งน่าจะไปอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะครับแต่ยังไงก็ขอบพระคุณ นะครับที่ลูกค้าเลือกใช้บริการของเรา นะครับผมอ่านะครับรถหวอก็วิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ ในเส้นนี้เพราะว่าข้างในเป็นโรงพยาบาลผู้สูงอายุนะครับ ก็เป็นที่ ดูแลนะครับ ผู้ป่วยโควิดยังไงก็อยากให้เมืองไทยกลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วนะครับ จะได้ปลดล็อกแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตกันเหมือนเดิมนะนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ